วัดท่าสวนตาล อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ภายในวัดมีสถูปเจดีย์ลักษณะเหมือนกับธาตุพนม มีเรือโบราณ หรือเรือเจ้าแม่หงส์ทอง ที่ขุดพบในลำน้ำชี พระธรรมโว หรือพระพุทธรูปหล่อสำริด ประทับนั่งขัดสมาธิราบปางมารวิชัยศิลปะแบบลาว เป็นพระคู่บ้านคู่เมืององค์หนึ่ง ปีใดที่ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านจะนิมนต์องค์พระลงไปแห่รอบๆหมู่บ้าน เพื่อให้ฝนตก และให้บ้านเมืองอุดมสมบูรณ์ จนเกิดประเพณีแห่พระธรรมเทโวขึ้นทุกปี ประวัติวัดท่าสวนตาล อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี ตามที่มีการบันทึกไว้ เป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบหก ไร่ อาคารเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถกว้าง เก้าจุดสามศูนย์ เมตร ยาว ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ เมตร สร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ศาลาการประเรียนกว้าง สิบสาม เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร ยาว สามสิบ เมตร เป็นอาคารไม้ เพดานมีภาพจิตรกรรมที่สวยงาม และกุฏิสงฆ์จำนวน สาม หลัง เป็นอาคารไม้หนึ่งหลัง และครึ่งตึกครึ่งไม้สองหลัง พระธาตุสวนตาลในสถูปหรือเจดีย์ประธานของวัดท่าสวนตาล ก่อด้วยอิฐเผาแกะสลักปูนปั้น เป็นลวดลายซุ้มเรือนแก้วทั้งสี่ด้าน ฉาบด้วยพระทาย พระทายคือการนำหินมาบดหรือตำให้ละเอียดผสมกับน้ำอ้อย ยางบง หนังควายแห้งเผาไฟแล้วตำ ผสมกันในหลุมดิน แล้วตำให้ละเอียดเนื้อเดียวกัน จะมีคุณภาพหรือความเหนียวคล้ายกับปูนซีเมนต์ เป็นรูปทรงเลียนแบบพระธาตุพนม ทรงสี่เหลี่ยมฐานกว้าง เก้าคูณเก้า เมตร สูง สิบแปด เมตร จากการเล่าของท่านเจ้าคุณ พระนิโรธรักขิต ได้กล่าวถึงความเป็นมาขององค์พระธาตุสวนตาลนี้ไว้ว่า พระธาตุนี้สร้างขึ้นในยุคสมัยสร้างพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม ลักษณะสันนิษฐานเหมือนกับธาตุพนม เรือโบราณ เรือเจ้าแม่หงส์ทอง วัดท่าสวนตาล เรือโบราณ เรือเจ้าแม่หงส์ทอง ปัจจุบันตั้งอยู่ภายในวัดท่าสวนตาล เป็นเรือขุดขนาดใหญ่ ได้ค้นพบในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในลำน้ำชี เนื่องจากปริมาณน้ำในลำน้ำชีแห้งขอดลงมาก ชาวบ้านจึงพบเรือลำนี้ที่หาดทราย วังไหลน้อย ห่างจากบ้านชีทวนประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหก พระภิกษุสามเณร โดยการนำของพรปลัดอู๊ด เตชะธัมโม เจ้าคณะตำบลชีทวน กับพระบุญมีอัสสโว รองเจ้าคณะตำบล รองเจ้าอาวาสวัดท่าสวนตาล พร้อมทั้งชาวบ้านได้เดินทางไปขุดเอาเรือขึ้น แต่ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ เพราะเครื่องมือไม่เพียงพอต่อมาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบเจ็ด ขึ้นแปดค่ำ เดือนหก พระภิกษุสามเณรและชาวบ้านได้ไปขุดเอาเรือขึ้นอีก จนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา จึงขุดเรือขึ้นมาได้ จึงลากเอาเรือไปไว้ที่หาดทราย ขณะทำการกู้เรือ โดยมีพระภิกษุสามเณรรวมไปถึงชาวบ้านจำนวนมากที่ไปร่วมพิธีนั้น ได้เกิดเหตุมหัศจรรย์ มีฝนฟ้าคะนองจนทุกคนได้วิ่งหลบฝนกันอย่างวุ่นวาย ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเค้าว่าฝนจะตกลงเลยแม้แต่นิดเดียว ระดับน้ำในลำชีสูงขึ้นจนถึงเรือที่เก็บไว้ เรือลำนี้มีชื่อว่าเจ้าแม่หงทอง ตั้งตามนิมิตหมายของคุณแม่จินตนา จาตุรันตานนท์ เป็นเรือขุดขนาดใหญ่ โดยใช้ไม้ตะเคียนหินขนาดใหญ่เพียงท่อนเดียว มีความยาว ยี่สิบสี่ เมตร กว้าง สองจุดเจ็ดศูนย์ เมตร คาดว่าเรือลำนี้มีอายุประมาณ สามร้อย ปี และคงเป็นเรือของคนสมัยก่อนที่ใช้ขนอ้อยไปขาย เพราะบ้านชีทวนในอดีตเป็นแหล่งปลูกอ้อยขนาดใหญ่ ในเขตลุ่มแม่น้ำชีตอนล่าง เรืออาจจม หรือไม่ก็ปล่อยทิ้งไว้จนถูกดินโคลนกลบฝังในที่สุด วัดท่าสวนตาลตั้งอยู่ที่บ้านชีทวน หมู่สาม ตำบลชีทวน อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี